โอ้น้องฟ้าใสต่อยอดหนึ่งร้อยบาทเขียนไม่ได้ ไอ้อะไรละน้องร้อยบาทเนาะ ครับนิมนต์ครับ ญาติโยมกราบอาจารย์ก่อนอ้าวพร้อมเพียงนั่งทับซ้อนพร้อมกัน อัญชลีวันทาอภิวาทกราบ นิมนต์ครูบาอาจารย์ห้องกระจกนะครับ กราบ กราบ อานิมนต์พระ
ครับ พอดี <coughs> ก่อน จะเดินทางนะ หลวงพ่อท่านบอกว่ามาพูด ธรรมะสักนิดหนึ่งนะก็ต้องกราบขอโอกาส หลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัฒน์ครูบาอาจารย์ หลายๆรูปนะแล้วก็เจริญพร ญาติโยมที่นั่งอยู่ตรงนี้ ทั้งนางฟ้าตัวเล็ก เทพบุตรเทพธิดา แล้วก็ญาติโยมที่รับฟังอยู่ทางบ้านนะ พอดีก็มีโอกาสได้มาร่วม งาน สมทบทุนนะ สร้างพุทธมณฑลนะพุทธมณฑล อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเลยนะอาตมาก็มีโอกาสได้เคยไป ก็ไม่ต้องพนมมือโยมถือว่า มาร่วมอนุโมทนาบุญกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านแล้วก็ เห็นความตั้งใจนะของพระอาจารย์นะหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัฒน์ แล้วก็คณะสงฆ์เมืองเลยที่ตั้งใจจะสร้างพุทธมณฑล ให้เป็นศูนย์รวมนะพระพุทธศาสนา ท่านก็จะมีโครงการสร้าง สังเวชนียสถานทั้งสี่ คำว่าสังเวชนียสถานทั้งสี่นี่เป็นสถานที่ที่ชาวพุทธ ควรไปกราบไหว้เคารพบูชา ถ้าใครไปกราบสังเวชครบทั้งสี่เนี่ย นะ ผู้นั้นจะเป็นผู้มีสุคติเป็นที่ไปในเบื้องหน้าท่านกล่าวไว้อย่างนั้นนะ ท่านก็จะนำสังเวชทั้งสี่มารวมที่พุทธมณฑลที่ ที่จังหวัดเลยเรา แต่ตอนนี้สังเวชที่อยู่จริงๆนั้นก็คืออยู่ที่ประเทศอินเดีย สถานที่ประสูติอยู่ที่ประเทศเนปาล ตรัสรู้อยู่ที่ราชพิหาร ที่พุทธคยาราชพิหาร แล้วก็สถานที่แสดงปฐมเทศนาอยู่ที่เมืองพาราณสี นะเรียกว่าธรรมเมฆสถูป สถานที่ปรินิพพานอยู่ที่เมืองกุสินารา นะก็จะมีพระพุทธรูปนะปางปรินิพพาน นั้นว่าพุทธมณฑลเนี่ยจึงเป็นของของสงฆ์ เพราะการทำบุญเนี่ยเราต้องน้อมใจบูชา บูชาถวายแก่พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์คือถวายแต่พระรัตนตรัยหรือถวายให้ให้แก่สงฆ์นั่นแหละ ถึงจะเกิดบุญเกิดกุศล ไม่ได้ทำเพื่อใครนะ แต่เพียงหลวงพ่อพระครูอุดมวรานุวัตรเนี่ย ท่านเป็นผู้เริ่มต้นคิด แล้วก็เริ่มต้นที่จะทำ เริ่มต้นคิดเริ่มที่จะทำก็มีพระอาจารย์นิรุตแล้วก็คณะครูบาอาจารย์ที่ทำงาน เผยแพร่ พระพุทธศาสนาซึ่งอาตมาเองก็เพิ่งรู้ อาจารย์นิรุตบอกว่าเอาชื่อให้เป็นกรรมการด้วยนะเอาผมก็เป็นด้วยหรือผมไม่รู้นะ <laughs> อาตมาก็เลยมาร่วมบุญแล้วก็มาอนุโมทนา คนที่ตั้งใจทำ ทำเพื่อพระพุทธศาสนาโยม พระพุทธศาสนานี่เป็นศาสนาแห่งความสุข เป็นศาสนาที่พวกเราจะต้องช่วยกันรักษาเอาไว้ นะวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าส่งสาวกมาประกาศพระพุทธศาสนา พระองค์ส่งสาวกมาประกาศพระพุทธศาสนาครั้งแรก ที่เมืองพาราณสี นะที่เมืองพาราณสีนะส่งสาวกมาประกาศพระศาสนา พระองค์ยังตรัสว่า จรัตถภิกขเวจาริกังจระมาโน พหุชนะสุขายะ หิตายะโลกานุกัมปายะ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงเที่ยวไปสู่ที่จาริก เพื่อประโยชน์เกื้อกูลแก่ชนเป็นอันมาก เพื่อความสุขแก่หมู่ชนเป็นอันมาก เพื่ออนุเคราะห์โลกนี้ ฉะนั้นพระพุทธศาสนาจึงเป็นไปเพื่อประโยชน์ถ้าเราศึกษาพระพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยอย่างเด็กๆเนี่ยเล็กๆเนี่ย เป็นพุทธบุตร ต่อไปเนี่ยถ้าเขาซึมซับในการกราบไหว้ นะพระพุทธศาสนาสอนให้คนรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน รู้จักกราบไหว้รู้จักเคารพต่อมารดาต่อบิดาต่อคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เนี่ยคนที่มีความเคารพมีความอ่อนน้อมเนี่ยเจริญนะโยม นะคนที่มีความเคารพมีความอ่อนน้อมต่อมารดาบิดา ต่อพระรัตนตรัยเนี่ยคนนั้นเป็นคนเจริญ นะพระพุทธศาสนาสอนตั้งแต่เกิด จนกระทั่งตายแล้วประเทศไทยเราเนี่ยมีความ สัมพันธ์ มีความคุ้นเคยมีความใกล้ชิด กับพระพุทธศาสนาเราเกิดมา ตั้งแต่โยมเป็นเด็ก โยมก็ได้เห็นพระแล้ว โยมเชื่อไหมในในประเทศที่ไม่มีพระสงฆ์เนี่ย เขาโหยหาพระสงฆ์เป็นเป็นอันมาก ที่คนนับถือพระพุทธศาสนาเมื่อไม่มีพระสงฆ์ทำบุญนี่โหยหามากตอนนี้ ที่ประเทศอินเดียในรัฐมหาราชก็ตาม ทางที่พระอาจารย์สุพิษนะท่านไปทอดกฐินทอดพระป่าทางรัฐมหาราชทางอัสสัมเนี่ยอย่างปีนี้ก็เห็นคนประเทศอินเดียมาทอดกฐินให้พระอาจารย์สุพิษ เขามาเห็น ความเจริญรุ่งเรืองพระพระพุทธศาสนาในประเทศไทยแล้วเนี่ยเขาชื่นชมยินดีแล้วว่าภาษาบ้านเฮาว่าเพิ่นอ่อนซ่อน เพิ่นอ่อนซ่อนนำ นั้นพวกเรานี่อยู่กับพระพุทธศาสนาเนี่ยเราต้อง ศึกษาให้เข้าใจและก็จะได้รับประโยชน์จากพระพุทธศาสนา ถ้าเราศึกษาเข้าใจแล้วเนี่ยพระพุทธศาสนาสอน และก็ให้ประโยชน์ ตั้งแต่ประโยชน์ในโลกนี้ ประโยชน์ในโลกหน้าและก็ประโยชน์อย่างสูงสุด นะถ้าโยมศึกษานะถ้าชีวิตของฆราวาส ทำตามที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงบัญญัติเอาไว้ โยมไม่ต้องไปกลัวว่าจะยากจน อย่างน้อยเราไม่อดตายถ้าเราเชื่อคำสอนของพระพุทธเจ้าอย่างในหลวงของเราในรัชกาลที่เก้าท่านก็เอาคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยมาสอนว่า เศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหม ถ้าคนเนี่ยรู้จักตัวเองเนี่ยจะไม่เป็นหนี้ แต่คนมันไม่รู้จักควบคุมกิเลสเจ้าของมันก็เลยไม่มันก็เลยเป็นหนี้ พอพอเขามีก็อยากมีเหมือนเขา พอเขาอยากได้ก็อยากได้เหมือนเขาอย่างเงี้ยก็เลยขาดธรรมไป นะเพียงแค่คำว่าสันโดษ ตัวเดียว จึงมีทรัพย์ไงบอกสันตุฏฐีปรมังทนัง ท่านกล่าวว่าความสันโดษ เป็นทรัพย์อย่างยิ่งเห็นไหม พระพุทธว่าพระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าความสันโดษเป็นทรัพย์อย่างยิ่งถ้าเรารู้จักสันโดษเนี่ยพอใจในสิ่งที่ตนมียินดีในสิ่งที่ตนได้มันก็มีความสุขแล้ว เห็นไหมชีวิต ความสุขอยู่ที่ความพอใจ นะถ้าเราพอใจแล้วเราก็มีความสุข นะในประโยชน์ในโลกนี้โยมจะอยู่อย่างมีความสุขจะบริหารชีวิตของเรานั้นให้อยู่แบบปลอดโปร่ง ประโยชน์ในโลกนี้ถึงพร้อมได้ทำอะไรประโยชน์ในโลกหน้าถึงพร้อมได้ทำอะไรประโยชน์อย่างสูงสุด จะมีทำอะไรถึงจะได้ประโยชน์อย่างสูงสุดเราเข้ามาวัดเนี่ยเราก็อยากได้ประโยชน์ใช่ไหม แล้วประโยชน์ที่เราได้คืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราฟังธรรมะศึกษาธรรมะ แต่ว่าเราไม่ได้ทำนำธรรมะไปปฏิบัติอะ โยมก็จะได้รับประโยชน์น้อย แต่ได้รับประโยชน์อยู่ฟังเออมันเป็นอุปนิสัยจะเข้าใจหรือไม่เข้าใจก็แล้วแต่ แต่ถ้านำไปปฏิบัติ เพียงแค่คำว่าสันโดษตัวเดียว มีความสุขแล้ว นะ อย่างเอาอย่างคำว่าขยันอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าบอกว่าเอาใครอยากมีทรัพย์ก็ต้องเป็นเป็นผู้ขยัน ปฏิรูปการีทุรวาอุฏฐาตาวินทเตทนัง ผู้ใดเป็นผู้ กระทำการงานที่สมควรแก่ความสามารถของตนเป็นคน ขยันไม่ทอดทุระ ผู้นั้นก็จะได้ทรัพย์เห็นไหม นะพึงพร้อมด้วยการขยันหารักษาเอาไว้ เลี้ยงชีวิตพอดีคบกัลยาณมิตร แค่นี้ ถ้าเราอยากเอาประโยชน์ในโลกนี้อยากเอาสมบัติในโลกนี้ เพียงแค่มีธรรมสี่ประการเนี่ย เราก็ได้แล้วเด็กๆจำไว้นะ อุอากาสะเนี่ยอุทานสัมปทาขยัน ขยันเป็นคนขยัน หารักษาเอาไว้ เลี้ยงชีวิตให้พอดีกับความเป็นอยู่ของตน แล้วก็คบคนดี คบเพื่อนดี เห็นไหมสี่ข้อนี้สำเร็จ แล้วประโยชน์ในโลกหน้าล่ะชีวิตของเราไม่ใช่เกิดมา ตายแล้วก็แล้วในโลกนี้ ชีวิตของเรามันก็คือการเดินทาง เราไม่ใช่เกิดชาตินี้ชาติเดียว ตายแล้วก็แล้วไปเลยไม่ใช่ แต่การตายของเรามันก็คือการเกิด แล้วอันไหนที่ ไปทำให้เราเกิด ก็คือการกระทำฉะนั้นว่าก่อนตาย เราทำอะไรไว้ แล้วเราจะทำประโยชน์ในโลกหน้าให้สำเร็จด้วยทำอะไร พระเจ้าก็สอนเอาไว้ว่าศรัทธานะสัมปทา เป็นคนที่มีศรัทธา ศรัทธาในพุทธศาสนาก็เป็นเหตุให้ทำบุญได้ ให้ทานได้รักษาศีลได้เจริญภาวนาได้ ศีลสัมปทาถึงพร้อมด้วยการรักษาศีล เราพูดกันทุกวันนะศีลห้าโครงการหมู่บ้านศีลห้าเนี่ย แต่โยมเคยตั้งใจเอาไว้ไหมว่า เกิดมาชาติหนึ่งเนี่ยหรือปีหนึ่งเนี่ยเราจะรักษาศีล ให้สมบูรณ์ทีละข้อทีละข้อก็ยังดีหรือใครรักษาให้ครบห้าข้อก็ยังดี เนี่ยถ้าโยมมีศีลเนี่ยชีวิตของโยมปลอดภัย แต่คนไหนเป็นคนทุศีลเป็นคนไม่มีศีลเนี่ย เหมือนกับคุณธรรมเบื้องต้นมันไม่ได้แล้วคุณธรรมขั้นต่อไปมันก็ยากที่มันจะเกิด นั้นศีลจึงเป็นมารดาบิดาเป็นพ่อเป็นแม่ของความดี ถ้าคนไม่มีศีลก็คือคนปราศจากความดี หรือความดีที่มีอยู่ก็จะหายไป เพราะศีลเนี่ยเป็นเครื่องรองรับเป็นที่หลั่งมาของบุญเป็นที่ประชุมลงของกุศลอย่างเงี้ย นะที่เราได้ยินพระบอกว่าสีเลนะสุขติงยันติบุคคลจะไปสู่สุคติได้ก็เพราะพระศีล สีเลนะโภคสัมปทาบุคคลจะรักษาโภคทรัพย์ของตนเองได้ก็เพราะว่าศีล สีเลนะนิพพุติงยันติบุคคล จะเข้าถึงมรรคผลนิพพานได้ก็เพราะว่าศีลตัสมาสีลังวิโสทะเยเพราะฉะนั้นพึงทำใจของตนหรือว่าทำจิตของตนให้ถึงพร้อมด้วยศีลตัสมาสีลังวิโสทะเยพึงชำระศีลของตนให้ถึงความหมดจด นี่ก็เป็น หนทางเป็นที่ได้แห่งอริยทรัพย์ เป็นที่ได้แห่งสมบัติภายใน ศรัทธาสัมปทาศีลสัมปทา จาคะสัมปทาถึงพร้อมด้วยการสละ จนกระทั่งปัญญาสัมปทาถึงพร้อมด้วยปัญญาเห็นไหม นี่คือประโยชน์ในโลกหน้าประโยชน์หลังความตาย แล้วว่าชีวิตหลังความตาย นะเราก็จะไม่ไม่กลัวแล้ว นะมีทานมีศีลมีภาวนา ที่คนบอกคนโบราณบอกทานั่งนี่วิเศษแนวแน่ถาวร โจรบ่จรมาลักเอาไปได้คันเฮาทำท่านแล้วไปใส่บ่ตกต่ำมันว่า มีแต่น้ำซอยคำสีห้ำขึ้นสู่นิพพาน ถึงข้าวทุกข์บ่ทุกข์เกินคนถึงข้าวจนบ่จนเกินบ้าน ถึงข้าวยากมีผู้อุดหนุนถึงข้าวขัดสนมีคนซอยแก่ คือดังเงาเทียมข่างบ่ว่างตนเอาไปอื่นกันเฮาลงมุดน้ำเงานั่นผัดผุดน้ำ ขันท่านทำเทิงฟ้อนกลางแขนเนาะแอแอนเงากะแอแอนพร้อมเสมอดามดังกัน บุญหรือบาป ก็เหมือนเงาที่ติดตามตัวเราไป เห็นว่าคนที่มีศรัทธาคนที่มีศีล คนที่ถึงพร้อมด้วยการสละคนที่ถึงพร้อมด้วยปัญญา พระพุทธเจ้าจึงกล่าวว่าเป็นคนไม่ยากจนเนี่ย เห็นไหมอริยทรัพย์เดิมเคยสวดใช่ไหมเดี๋ยวพระอาจารย์ท่านก็จะพาสวดแล้ว ยัสสะสัทธาตถาคเตอาจาราสุปฏิทิตา ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหวเนี่ย โยมลองฟังดีๆแล้วมันซึ้งนะ นะศรัทธาของพระตถาคต ศรัทธาในพระตถาคตของผู้ใดตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหว สีรัญจะยัสสะกัลยาณังอริยกันตังปสังสีตังเห็นไหม และศีลของผู้ใดงดงามเป็นที่สรรเสริญของพระอริยเจ้าทั้งหลาย สังเคปสาโทยัสสติอุชุภูตัญจทัสนัง ความเลื่อมใสของผู้ใดมีในพระสงฆ์ และความเห็นของผู้ใดตรง เห็นไหม อาทาริโทติตังอาหุอโมคันตสาชีวิตตัง นะไหมท่านกล่าวว่าบุคคลผู้นั้นเป็นคนไม่ขัดสนชีวิตของเขาไม่เป็นหมันเปล่า ฉะนั้นพวกเราได้เกิดมาดีมามาเป็นมนุษย์เนี่ยมาพบพระพุทธศาสนาเนี่ยแสดงว่าพวกเราเนี่ยมาดีแล้ว มีบุญเก่า นะเกิดมาเป็นมนุษย์เรียกว่ามีบุญเก่า มาดีเพราะมีทุนเก่า นะมาดีเพราะมีบุญอยู่ดี นะมาดีเพราะมีทุนอยู่ดีเพราะมีคุณไปดีเพราะมีบุญ โยมจำได้นะ มาดีเพราะมีทุนอยู่ดีเพราะมีคุณไปดีเพราะมีบุญ เนี่ยเรามาเนี่ยเรามีทุนเดิม คือทุนเดิมคือเราได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์สมบัติของความเป็นมนุษย์เนี่ย เราเรามีทุนเดิมแล้วเนี่ย สมบัติแปลว่าความถึงพร้อมนะมนุษย์สมบัติเนี่ย ที่พระอาจารย์สมภพท่านบอกว่าเป็นแดนอุบัติของบุญและบาป มนุษย์เนี่ยจะทำสวรรค์สมบัติให้เกิดขึ้นก็ได้ทำนิพพานสมบัติให้เกิดขึ้นก็ได้เห็นไหมเพราะว่ามีทุนดี มาดีเพราะมีทุนต้นทุนของมนุษย์เนี่ยสัตว์เดรัจฉานบรรลุธรรมไม่ได้นะ สัตว์เดรัจฉานไปได้เพียงแค่สวรรค์แต่สัตว์เดรัจฉานนั้น บรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้ ไม่ได้ไปมรรคผลนิพพานนะสัตว์เดรัจฉาน เพราะมันขวางขนาดเป็นพญานาคเห็นไหม พญานาคเป็นเทวดากึ่งหนึ่งเป็นสัตว์เดรัจฉานกึ่งหนึ่งยังบรรลุมรรคผลนิพพานไม่ได้พวกโยมเนี่ยไม่ห้ามมรรคห้ามผล พวกโยมเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะได้มรรคผลนิพพานได้สิ่งที่สูงสุดในพระพุทธศาสนาเห็นไหม เพราะเรามีทุนเดิมทุนคือความเป็นมนุษย์อัตภาพของความเป็นมนุษย์ด้วยว่ามีทุนเดิม มาดีเพราะมีทุน ถ้าใครอยากอยู่ดีเพราะมีคุณ อยากจะอยู่ดีมีความสุขก็ต้องมีคุณธรรม เป็นเด็กก็ต้องรู้จักหน้าที่เป็นผู้ใหญ่เป็นพ่อเป็นแม่รู้จักหน้าที่ หรือว่าเป็นมนุษย์ ก็อยากมีคุณความดีของความเป็นมนุษย์เนี่ยอาตมาว่า ใครรู้จักบริหารชีวิตของตนเองเนี่ยความสุขไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหนหรอกโยม ความสุขอยู่กับเรา นะถ้าเราปฏิบัติ เราจะมีความสุขทุกวันเลย อาตมาว่าศาสนาพุทธคือศาสนาที่ให้ความสุข ศาสนาอื่นสอนถึงเรื่องศีล เรื่องสมาธิ แต่พระพุทธศาสนาสอนถึงเรื่องปัญญาด้วย สัพเพธัมมาปัญญุตราธรรมทั้งหลายมีปัญญาเป็นยอด ใครศึกษา มีปัญญาเข้าใจ คนนั้นจะได้ทุกอย่าง คนไหนรู้จักใจเจ้าของคนไหนได้เบิดทุกอย่างเลย ได้อะไรไม่ประเสริฐเท่ากับได้ใจเพราะว่าใจเป็นบ่อเกิดของสมบัติทุกอย่าง ใจดวงเดียวเนี่ย ทำให้เกิดสวรรค์สมบัติก็ทำให้เกิดได้มนุษย์สมบัติก็ทำให้เกิดได้นะ ถ้าเรามีคุณความดีไม่ทิ้งความดีของตนเอง อ่าอยู่ดีเพราะมีคุณไปดีเพราะมีบุญ นะ ถ้ามีบุญแล้วไม่ต้องไม่ต้องกลัว อ่าที่เราเคยได้ยินพญาเพิ่นเว้าประจำเนาะ ขั้นสีเที่ยวทางเบิ่งให้หาห่มบังหัวเนี่ย ขั้นสีเที่ยวทางไก่ไทยทงให้มีพร้อม ขั้นสีเที่ยวทางหนาให้หาทิ้งบังใหญ่ใส่น้ำแล้วเต็มบังจังค่อยไปเนี่ย ทิ้งว่าไว้บังใหญ่คือโตเฮ้า วัฏสงสารใหญ่เย่าเข้าเยินกองปุ่นสางกุศลแห้งขิดหำ ทางหนาปุ่นหนักยั่งกวงกว่าหลัง เอาศีลนั้นเป็นโฮมกั้งขันโยงใหญ่กลางหัวท่านนั้นเป็นเสบียงไทยถงให้มีพร้อม แม่นสิไก่เย่าเยินภาวนาตักนำใส่ไก่ปันไหนกบยานทิ้งบังให้ตืมเต็ม ทานศีลภาวนา สามอย่างนี้ จะทำให้ชีวิตของมนุษย์นั้นสมบูรณ์แบบ และก็จะทำให้ อัตภาพของความเป็นมนุษย์ของเราเนี่ย สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็เจริญขึ้นไม่ลำบาก ยิ่งเราได้มาทำบุญในพระพุทธศาสนาใช่ไหม หลายรูปหลายองค์นะตามประวัตินะนะ พระอนุรุทธะนี่ ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มี จะต้องมีตลอดเลย เพราะเป็นผลบุญของท่านนะ ท่านเคยทำบุญมาก่อนและท่านอธิษฐานว่าเกิดชาติใดภพใดก็แล้วแต่ ขอคำว่าไม่มีจงอย่าเกิดแก่ข้าพเจ้า นะพระอนุรุทธะจะไม่ได้ยินคำว่าไม่มีแล้วก็ไม่ได้ ท่านจะได้แล้วก็มีตลอด เพราะท่านทำบุญมาดีโยม พระศรีวลีเหมือนกันท่านไปไหนก็จะมีลาภสักการะเกิดขึ้นเยอะเพราะท่านเคยให้ทานไว้ก่อนให้ในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ให้ เขาไม่มีให้ในสิ่งที่เขาไม่มีแกได้ให้แกได้ทำนะ ขนาดแกสมัยเด็กๆของพระอนุรุทธะเนี่ย อ่า เขาเล่นสกากัน เล่นสกาเล่นขุบเล่นสกากัน ใครแพ้ต้องนำขนมมา เอาขนมมาให้ แม่ก็นำขนมมาให้จนกระทั่งว่าขนม ในครัวของแม่นั้นหมดเลยไม่มีขนมอยู่ แล้วก็ คนรับใช้ก็บอกว่าขนมมาหมดแล้วขนมไม่มีแล้ว อนุรุทธะนี่ไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีบอกว่าเอาขนมไม่มีนั่นแหละมา เอาเอาขนมไม่มีนั่นแหละมาให้ โอ้แม่ก็บอกว่าลูกเราเนี่ยนะ ลูกเราเนี่ยไม่เคยได้ยินคำว่าไม่มีเลย วันนี้แหละเราจะทำคำว่าไม่มีให้ปรากฏแก่ลูก ก็ล้างภาชนะหม้อเปล่าๆ เอาฝาครอบมา แล้วก็บอกเอาไปให้ลูกเราไป รู้ไหมร้อนถึงเทวดา เทวดาต้องเอาขนมทิพย์อะมาไว้ในถาด เราหอมตลบอบอวนเลย เอามาให้อนุรุทธะกับเพื่อนกิน พออนุรุทธะกับเพื่อนกินแค่นั้นพอขนมถูกปากแค่นั้นน่ะ เสียใจร้องไห้ บอกว่าแม่ไม่รัก ทุกวันแม่ทำไมไม่เอาขนมไม่มีมาให้ ขนมไม่มีมันอร่อย ไม่รู้เอาขนมอะไรมาให้ แม่นี่ไม่รักเราเลยเหมือนกันนะวันนี้เอาขนมไม่มีมาโอ้ขนมไม่มีนี่อร่อยมาก มันไม่ใช่ขนมของมนุษย์เป็นขนมของเทวดา นะ อันนี้คือบุญของท่านไง อย่างพระพุทธเจ้าเราเนี่ยโยม พระพุทธเจ้าเราเนี่ยไม่มีใครปลงพระชนพระองค์ได้ นะไม่มีใครปลงพระชนพระองค์ได้เพราะว่าพระองค์สร้างบุญมาดีไม่มีใครฆ่าพระพุทธเจ้าได้นะพูดง่ายๆนะ อย่างมากพระเทวทัตก็ทำให้ห่อเลือดขึ้นเพราะเป็นบุญของพระองค์ไม่มีใครเบียดเบียนได้ และก็คนที่จะได้เกิดมาเป็นพระอรหันต์ ถ้ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ไม่มีใครฆ่าตาย นะจะต้องเป็นพระอรหันต์ก่อนถึงฆ่าตายได้ ฆ่ายังไงก็ไม่ตาย นะคนที่จะได้มาเป็นพระอรหันต์บุญมารักษาไว้ปัจฉิมปัจฉิม ปัจฉิมสัตว์คือสัตว์มีชาติมีภพสุดท้ายเนี่ย ฆ่าก็ไม่ตาย ขนาดแม่ตายนอนท้องกลมตาย เขาไปเผา ที่อื่นไหม้หมดเลย ไหม้หมดเลยเหลือแต่ตรงท้องไม่ไหม้ สับเปลือยก็เลยเอาเหลาไปเสียบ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  เพิ่นไปถูกหางตาเด็กเด็กก็เลยร้องขึ้นเอ้าเด็กยังไม่ตายนี่นะ พอเด็กยังไม่ตายปุ๊บ เอาก็เอามาเลี้ยงเอามาเลี้ยงก็บวชตั้งแต่เจ็ดปีเป็นสามเณรบรรลุเป็นพระอรหันต์ตั้งแต่อายุเจ็ดขวบเห็นไหม บุญมันรักษาไว้ ถ้าคนมีบุญนี่ยังไงก็ไม่ตาย ถ้าจะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ นะไปดีเพราะมีบุญนะถ้าคนไม่มีบุญนะโยม อาตมาว่าลำบาก ไปที่ไหนก็ลำบากเกิดมาทุกข์ยากลำบากเพราะไม่ให้ทาน ไม่รักษาศีลไม่ภาวนา นะคนเราเกิดมาแตกต่างกันเพราะการกระทำทั้งนั้นนะ ไม่ใช่ว่ามีใครมา หยิบยื่นให้เราได้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นสิ่งที่เราทำขึ้นมา สร้างขึ้นมาเอง สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งพาอาศัยเนี่ยอย่างโยมพาลูกหลานมาเข้าวัดเนี่ยดีแล้วแต่เล็กเนี้ย แล้วเขาจะกลายเป็นอุปนิสัยเขาได้ยินได้ฟังได้ไหว้พระสวดมนต์ได้บูชาสิ่งที่ควรบูชาได้ทำในสิ่งที่ประเสริฐ ต่อไปเขาก็จะเวลาเขามีความทุกข์เขาจะนึกถึงภาพบรรยากาศแบบนี้ นะภาพบรรยากาศที่เคยเข้าวัดกับยาย พายพามาสวดมนต์อย่างเงี้ยเขาก็จะนึกถึงบรรยากาศที่ดีๆ คนเราเวลามีความทุกข์นึกถึงใครโยมนึกถึงพ่อนึกถึงแม่นึกถึงวัดเนาะ สังเกตเวลาโยมมีความทุกข์นึกถึงพระ นะยามอยู่ดีกินดีไม่ค่อยเห็นหรอก ท่านบอกคนโบราณบอกยามอยู่ดีกินดีหนีหน้าพระ เวลามรณะไม่พ้นพระยังอยู่ดี <laughs> เวลาตายเลยนึกถึงพระ แถวบ้านอาตมายิ่งแล้วเลย นะเวลามีความทุกข์มาเลยเอาแล้วผีพอผีเมียเห็ดอีกแล้วไปโทษผีอีกต่างหาก นะผีเห็ดอีกแล้วว่านึกถึงพระ นะโยมเนี่ยอาตมาจึงบอกโยมหลายคนว่าให้เราเนี่ยเข้าวัดก่อนตาย ดีกว่าเข้า เข้าวัดก่อนตาย ดีกว่าเข้าวัดวันตาย เดินเข้าดีกว่าให้เขาจูงเข้า ให้เดินเข้ามาเงี้ย โยมเลือกเอาว่าถ้าเขาจูงเข้าเป็นยังไงแต่แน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 ่ <laughs> เขาจูงเข้าอ่ะโยม จำไว้เลยนะเข้าวัด ก่อนตายดีกว่าเข้าวัดวันตาย เข้าวัดก่อนตายได้เห็นน้ำใจ เข้าวัดวันตายได้เห็นน้ำตา นี่ได้เห็นน้ำใจนะเนี่ยได้คุยกันเห็นน้ำจิตน้ำใจกัน เข้าวัดวันตายได้เห็นน้ำตา สวดมนต์ให้ตัวเอง ดีกว่าจะรอพระท่านสวดให้ สวดมนต์ให้เจ้าของในย่าย เนี่ยวันนี้มาสวดมนต์เนี่ยสวดมนต์ให้ตัวเองดีกว่าลูกหลาน ลูกหลานสวดให้ พุทธังพุทธังพุทธังวันเดโอ้อาตมาไปเห็นศรีลังกาเขาสวดกับสวดเพราะนะ นะใครเคยไปที่พุทธคยาบ้างก็สวดมนต์ศรีลังกานะนะ โยมยายเคยไปนะ พุทธังพุทธังพุทธังวันเด ธัมมังธัมมังธัมมังวันเด สังฆังสังฆังสังฆังวันเด เขาสวดเพราะนะ คนคนทางศรีลังกา อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานัง พุทโธภะคะวา อ้าวนะสวดมนต์ให้กับตัวเองดีกว่าจะรอพระท่านสวดให้ ถ้าพระท่านสวดท่านจะสวดบทอะไรโยม อนิจจาวตสังขารา อุปาทวายธรรมิโน อุปาชิตวานิโรชันติเตสังวูปัสสโมสุโค แล้วก็ทำบุญให้ทำบุญให้กับตัวเองดีกว่าจะรอให้พระทำบุญให้ลูกหลานทำบุญให้นะเอาแม่ชีทำวัดสวดมนต์เนาะไปเนี่ย เอาโมทนาบุญด้วยพระอาจารย์ก็จะไปแสดงธรรมให้หลวงพ่อพระครูศรีธีราภรณ์ที่ภูเรือพอดีเอามาเอาไม้ตัวเล็กมาใครผู้ชาย ผู้ชายมาเอาไม้ไปให้ยายมาไม้เสียงดีมากเลยเสียงไม้หลวงพ่อพระครู เอามาเอาลูกมา เอาตามามาเอามาเอาไม้หน่อยมาใครเมาก็ได้มา